สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ก็อยู่กับเมนูก๋วยเตี๋ยวกันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผม ซึ่งผมไม่เคยกินกับ พริกจี่แล้วก็ กะปินะครับผม ยังไม่เคยทำเนาะ วันนี้เราจะมากินพริกจี่กับกะปิกันนะครับผม ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เคยกินนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปลองกันนะครับผม เอาเป็นว่า ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มา อย่ารอช้าครับผม ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า นี่เดี๋ยวมันจะอืดนะครับ <laughs> มา แกะตะเกียบออกมาก่อนนะครับผม ก่อนกินเราก็ทำการ มนุษย์ก่อนนะฮะมุกนี้อีกแล้ว <laughs> นี่ครับผม น่ากินใช่ นี่ ใส่โหระพาไปก่อนนะครับ โหระพาเชีย <laughs> โหระพานะครับผม ใส่ไปก่อนนะฮะ อ่ะ ขาดไม่ได้เลย นี่ ถั่วงอกสดนะครับผม มา เราก็ ไปทำการมนุษย์อีกรอบนึง เล่นไปแล้ว เล่นอีกนะมุกนี้ <laughs> ถึงเวลาแล้วนะครับทุกคน ขอขยับชามมาใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะครับผม นี่ อู้ หมี่เหลือง น่ากินเชียว น้ำตกแบบข้นมาก เอาละ นี่ นี่ ใช้ได้เลย โอ้ เผ็ดนะเนี่ยพริกจี่อ่ะ กระดูกนะครับผม โอ้ ทุกคน เผ็ดมาก ตอนนี้เหงื่อท่วมนะฮะ ในถ้วยก็พริกเผานะ ข้างนอกก็พริกจี่นะครับผม คำใหญ่ๆ ใหญ่ไป <laughs> ใหญ่ไป เดี๋ยวกินไม่ได้นะครับ มา โอ้ เด็ดมาก กินกับพริกจี่กะปิเนี่ย มันแบบ สำหรับคนกินครั้งแรกก็แปลกๆหน่อยเนาะทุกคน <laughs> อ๋อ ถ้ากินพริกจี่แล้วไม่รีบซดก๋วยเตี๋ยวตามนะทุกคน เผ็ดมาก <laughs> มดกัด ม โอ้ เผ็ด เผ็ดมากๆ ทุกคน อ๋อ โอ้ ตอนนี้อาการเผ็ดเริ่มมาแล้วคน เผ็ดมากๆนะฮะ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะครับวันนี้ เอาละฮะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปกินน้ำก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ